สวัสดีครับ มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผม ที่วันนี้นะครับก็เป็นอะไหล่นะครับของอุปกรณ์ให้ความเย็นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นอะไหล่นะครับสวิตช์พัดลมนะครับ แบบหูตรงนะครับ หูตรงตัวยาวนะครับตัวนี้ความยาว อยู่ที่นะครับ 11.5 เซนติเมตรนะครับผม 11.5 เซนติเมตรแบบหูตรงนะครับตัวนี้นะครับก็สามารถใช้กับพัดลมได้หลากหลายยี่ห้อนะครับที่ ขนาดเท่านี้รูปร่างแบบนี้นะครับผมตัวนี้นะครับราคาอันละ 45 บาทนะครับอันละ 45 บาท ค่าจัดส่ง 60 บาทนะครับผมตัวนี้ก็สนใจก็ทักแชทสอบถามกันมาได้นะครับผมที่ Line ID นะครับ 43122921 นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0942619455 นะครับผมตัวนี้ก็ สนใจสั่งซื้อสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับส่วนถ้ารุ่นอื่นนะครับถ้าว่าหาไม่ได้เราก็ จัดหาให้นะครับ add ไลน์แล้วก็คุยกันทางไลน์นะครับก็ย้ำนะครับผม แชทไลน์ที่ Line ID นะครับ 43122921 นะครับหรือเบอร์โทรนะครับ 0942619455 นะครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณครับ